โซเชียลแห่ยินดี หมอก้อง สรวิชญ์คุกเข่าต่อหน้าสาวเวียดนามค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากับล่าสุดนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งทริปที่หลายคนให้ความสนใจ หมอก้องทำท่าคุกเข่าขอต่อหน้าแฟนสาวคนหนึ่ง ซึ่งดูคล้ายว่าจะเป็นการขอแฟนแต่งงานค่ะ ระหว่างไปทริปเที่ยวที่ประเทศเวียดนาม พร้อมเขียนแคปชั่นว่างง จนกลายเป็นประเด็นให้แฟนๆนั้นฮือฮาว่าสรุปแล้วขอแต่งจริงหรือไม่ หรือแค่ถ่ายรูปเล่นกันแน่ ล่าสุดหมอก้องก็ไม่ปล่อยให้หลายคนสงสัยค่ะ โพสต์ว่าขอบคุณหลายๆ ท่านที่เอาใจช่วยให้โสดเสียที แต่จริงๆ คือเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วครับ น้องในรูปตอนนี้เนี่ยเหนื่อยตอบคำถามมาก จริงๆ คือลูกทัวร์ของผมเอง ไปกันหลายครั้งจนเรียกว่าสนิทกันได้ สรุปคือตอนนี้ยังไม่มีใครเอาเลยครับ ปลอทริปนี้สนุกมาก เดี๋ยวจัดคลิปมาลงให้ดู จะเป็นอย่างไรรอติดตามกันได้ค่ะ